ไอ้ประเด็นที่เขมรเนี่ยนะครับมันยอมลงนาม ในข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วครับเพราะวันนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าเขมรมันจนแต้มนะครับโดยเฉพาะยิ่งนายฮุนเซนเนี่ยนะครับไปต่อกันไม่ได้หรือก็ต้องฮุนมานิตก็ต้องออกโรงกันมาสองพ่อลูกก็แบ่งหน้าที่กันไปทำนะครับการประชุมนะครับทั้ง G เอ่อทั้ง C ทั้ง R ทั้ง G เนี่ยหรือที่ผมจะเรียกว่าต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า จี อาร์ ซี ก็แล้วกันเพราะว่ามันประชุมกันไปหมดเรียบร้อยแล้วมันเหลืออยู่อย่างเดียวคือการประชุมของอาเซียนซัมมิตเท่านั้นเองคลิปเก่าๆเนี่ยผมพยายามจะบอกว่าหลังจากการประชุมอาเซียนซัมมิตแล้วเนี่ยกองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยน่าจะมีการ take action นะครับผมเชื่อว่าน่าจะไปถึงหลักหมุดของเดิมบ้านหนองจานที่เขียนว่าสยามนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแหลมเต่าหยกเนี่ยเหลืออีกห้าร้อยเมตรไม่ขยับไปนะครับก็ไม่ไม่ทราบว่าสาเหตุอะไรนะแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นแล้วประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับต่างตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตกันเป็นทิวแถวเลยนะครับเชื่อว่าการเจรจาทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันทำให้ไทยเนี่ยเกิดปัญหานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ตามแนวชายแดนตั้งคำถามขึ้นมากับรัฐบาลอนุทินเนี่ยพึบพับกันไปหมดเลยนะครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนที่อยู่ตามแนวชายแดนจะมีวิสัยทัศน์ไกลกว่ารัฐบาล นะครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรจะยังไงแล้วการประชุมอาเซียนซัมมิตจะส่งผลอะไรกับเราบ้างเราจะเสียดินแดนหรือไม่หรือยังจะอยู่ในที่เดิมที่ตั้งเดิมอยู่ต่อไปเดี๋ยวเรามารับฟังกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับเรื่องของนัตถิกัมมังสมพลังแรงใดในโลกเสมอแรงกรรมไม่มีนะครับก็คือเรื่องของเรื่องมันเกิดอยู่ที่ว่าหลังจากมีการประชุมคณะกรรมการ เจ บี ซี อาร์ บี ซี แล้วล่าสุด จี บี ซี ซึ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เนี่ย ปรากฏว่าทั้งสามคณะเนี่ยมีปัญหาทุกชุดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ เจ บี ซี เนี่ย นะฮะนี่การประชุมเนี่ย พูดง่ายๆว่าเขมรไม่ตอบรับอะไรเลยแต่มีการบอกข่าวมีการข่าวออกข่าวไปว่าสำเร็จแล้วคุยกันแล้วลงนามกันแล้วไอ้ลงนามมันลงนามแต่มันลงนามในเรื่องอะไรฮะมีการแก้กันหรือเปล่ามีการแก้คำพูดมีการแก้กติกามีคำมีคำเพิ่มเติมหรือไม่ ตรงนี้รัฐบาลไม่บอกความจริง รัฐบาลไม่พูดทั้งหมดคนที่ไปประชุมก็ให้ข้อมูลรัฐบาลไม่ครบหรือเปล่า เช่นกรณีของ เจ บี ซี เนี่ยนะครับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับเรื่องของอาชญากรข้ามชาติหรือแม้กระทั่งอาชญากรอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย นะครับเขมรก็ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะครับก็ตอบคำเดียวว่าอะไรครับเขาไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้เนื่องจากว่าเขาไม่มีอำนาจ แล้วส่งคนไม่มีอำนาจมานั่งคุยกับคณะกรรมการมานั่งคุยกับคนที่ตัดสินใจได้ มานั่งทำไมครับมาคุยทำไมฮะ มันเปลืองงบประมาณมันเปลืองภาษีมันจะต้องจัดคณะต้องจัดห้องประชุมต้องมีมีเสิร์ฟมีอะไรพวกนี้คือมันไม่มีประโยชน์เลยยี่สิบห้าปีเป็นมาอย่างนี้ยี่สิบห้าปีนี้เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับประชุม เจ บี ซี ที่ผ่านมา สี่ห้ารอบที่ผ่านมาก็คือแบบนี้ไม่มีอำนาจตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวจะนำกันเดี๋ยวจะนำเรื่องราวทั้งหมดจะนำอะไรเนี้ยกลับไปประชุมต่อที่เขมร แล้วคนไทยแม่งก็ไม่เข็ดรัฐบาลไทยแม่งก็ไม่เข็ดแม่งก็ทำอยู่อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวไอ้ เจ บี ซี เนี่ยรอบหน้าเนี่ยรอบนี้ที่คุยยังไม่จบเดี๋ยวรอบหน้าต้องไปเขมร แล้วไปเสร็จจะโดนลูกตบเขมรอะไรก็ไม่รู้อีกขนาดเราเสิร์ฟกันอยู่เมืองไทยเนี่ยยังพูดความจริงกันไม่หมดเลยหรืออาจจะไม่ได้พูดความจริง นี่ต้องไปเขมรอีก ถ้าไปเขมรอีกเนี่ยเจอลูกตบเขมรนี่โอ้โหผมมาเรียบร้อยเลยอะผมว่าต้องมีปัญหา นะครับเดือนมกราคมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ย อ่ะพอถึงคณะกรรมการ อาร์ บี ซี ก็คุยจบกันไปเรียบร้อยแล้วไอ้นี่ก็เหมือนกับ เจ บี ซี คือไม่มีอำนาจตัดสินใจ พอไม่มีอำนาจตัดสินใจแล้วอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ทำอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ต้องประชุมต่ออีก นะครับพอถึงเมื่อวันที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามคือเมื่อวานนี้เนี่ยประชุมคณะกรรมการ จี บี ซี ในระดับรัฐมนตรีคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับ ตกลงกันไม่ได้อีกจะต้องเปลี่ยนชื่อจากอะไรฮะจากเรื่องของบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วที่จะต้องเป็นเขตแดนของไทยก็เปลี่ยนว่าอย่าใช้คำว่าผลักดัน ใช้คำว่าอยู่ร่วมกันแต่ว่าเหมือนกับว่าลักษณะว่าต่างฝ่ายต่างอยู่กันไปก่อน และเรื่องที่ต้องต้องตกลงกันก็ไม่ดันตกลงดันไปเปลี่ยนแปลงว่าเรื่องของหมุดที่ปักเอาไว้ก็บอกว่ามันเก่ามันชำรุดเราต้องซ่อมแซมก่อนเอาซ่อมให้มันเรียบร้อยก่อนเพราะว่าตรงนั้นเราจะสร้างกำแพง เราจะสร้างกำแพงก็ปรากฏว่าเป็นไงครับก็ไม่ได้ทำอีกก็ไปเปลี่ยนว่าต่างฝ่ายต่างรักษาระยะเส้นเดิมเอาไว้ส่วนตรงกลางที่แบงว่าง ให้วางหมุดชั่วคราวไว้ พอวางหมุดชั่วคราวไว้ปรากฏว่ากำแพงก็สร้างไม่ได้ พอสร้างแล้วไปซ่อมไอ้ซ่อมหลักหมุด ผมถามว่าหลักหมุดจะไปซ่อมทำไมมันต้องมันอยู่มันจะเก่าแก่คร่ำครึกันอยู่ตรงนั้นไปก่อน ให้มันอยู่ก่อนหลักฐานหมุดมันยังอยู่ตรงนั้น มันจะหักมันจะแตกมันจะร้าว หลักฐานมันอยู่ตรงนั้น แล้วจะไปซ่อมมันทำไมครับ จริงไหมฮะ เราก็ทำกำแพงของเรายาวไปตกลงแล้วไอ้หลักหลักหมุดนี่นะครับที่เป็นเส้นตรงยาวไปเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเขมรไม่ยอมรับ ให้เราวางหมุดชั่วคราวก่อน ถ้าเราวางหมุดชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ตีกินเส้นตรงนั้นไปอีกก็ทะเลาะกันอีกมันก็ไม่จบกันอีกเราก็ไปยอมมันอีก เอาละ ถ้าทำกันอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องยอมมันแล้วล่ะแล้วประเทศไทย ตกลงประเทศไทยนี่เราเรียนวันละแปดชั่วโมงนะแม่งมีแต่คนโง่หรือว่าเรามีคนพวกทรยศต่อชาติหรือเรามีพวกขายชาติ เรามีอะไรกันแน่ครับในประเทศไทยวันนี้เนี่ย หวังจะไปพึ่งพารัฐบาลแม่งเป็นไงครับแม่งก็พึ่งไม่ได้อีก วันนี้แม่งก็เจอแต่คนโกหกทั้งนั้นไอ้พวกนักการเมืองผมถึงบอกไงว่าประเทศไทยจริงๆไม่จำเป็นต้องมีนักการเมืองก็ได้จะมีไปทำไม คืนอำนาจสู่พระมหากษัตริย์อย่างเดิมมาดีไหม ผมว่าดีนะพี่น้องคิดว่ายังไงแล้วถ้าเกิดว่าต้องเราต้องคืนอำนาจให้พระมหากษัตริย์ดีกว่าไหมถ้าถ้าคืนให้กดหนึ่งเลยนะ มีนักการเมืองบ้านเราแม่งก็มีแต่ปัญหา มีนักการเมืองบ้านเรามีแต่เรื่องทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวง มีนักการเมืองก็ทำให้ครอบครัวบางครอบครัวทำให้บางตระกูลแม่งรวยแต่แม่งไม่สำคัญเท่ากับเรื่องนี้ครับ วันอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยจะมีการประชุมคณะมีการประชุมอาเซียนซัมมิตอันนี้คือหัวใจของคลิปนี้เลย แน่นอนครับทำไมเขมรถึงยอมลงนามด้วยในเรื่องของการย้ายเคลื่อนพลออกจากจุดที่ค่าค่าเรียกว่าประจับปะทะกัน นะครับ ทำไมเขมรถึงยอม คลิปนี้เนี่ยนะครับผมกำลังจะบอกว่า หลังจากการที่ประชุมคณะกรรมการ เจ บี ซี อาร์ บี ซี จี บี ซี เขมรยอมลงยอมลงนาม ยอมเคลื่อนกำลังพลออกจากจุดที่ตั้ง และเดี๋ยวการประชุมอาเซียนซัมมิต เขมรจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาครับว่า ในการประชุมคณะกรรมการ G อะไรฮะ เจ อาร์ จี เนี่ยนะครับ ประชุมทุกครั้งสามครั้งที่ผ่านมาเขมรลงนามตกลงที่จะอะไรฮะถอนกำลังออกจากที่ตั้ง จุดที่เข้าใจว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากันเขมรพร้อมที่จะปฏิบัติตาม ทั้งทั้งที่วันสองวันก่อนก็บอกกูไม่เอากูไม่ทำกูไม่สนกูไม่ กูไม่ยุ่งอะไรทั้งนั้นแต่พอถึงเวลาไปประชุมลงนามกูลงนามกูลงนามกูลงนามแบบกรณียอมรับเรื่องการปฏิบัติงานร่วมกันในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์เนี่ย เกาหลีใต้เขาก็ปราบเขาอยู่แล้วนะมันก็เลยลงนามไปไงเพราะมันไม่รู้จะไปเถียงยังไงต่อสู้เป็นว่ากูสร้างภาพให้ความร่วมมือดีกว่าเพราะที่ผ่านมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเขมรปฏิเสธการปราบปรามสแกมเมอร์ตลอด แต่มาครั้งนี้ยอมก็เพราะเกาหลีใต้เข้าดังนั้นการประชุมอาเซียนซัมมิตจึงเป็นหัวใจสำคัญและผมกล้าฟันธงเลยเพราะนายศรีหศักดิ์เตรียมจะไปยอมรับอยู่ที่นั่น นายศรีหศักดิ์ยังไม่ทันประชุมก็ประเมินสถานการณ์ว่าจะดีขึ้น เตรียมจะประกาศความสัมพันธ์พูดง่ายๆจ่อเปิดด่าน ศรีหศักดิ์ คุณจะเป็นกุญแจสำคัญจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีม็อบหรือไม่มีม็อบ คุณจะเป็นกุญแจสำคัญเป็นตัวจักรสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลนี้นะครับอยู่ได้หรือไม่ได้และที่สำคัญพรรคภูมิใจไทยนะครับจะมีคะแนนเสียง ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอีกหรือไม่มันอยู่ที่ตัวคุณเลยนะ คุณจะไปรับตั๋วใครมาคุณจะไปเอาออเดอร์ใครมาผมไม่ทราบหรือคุณคิดของคุณเองคุณจะทำของคุณเองผมไม่ทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพูดออกมาว่า เราจะประกาศความสัมพันธ์ทั้งๆที่โลกจับตามองเขมรว่าเป็นรัฐโจรแต่คุณจะเป็นเพื่อนของโจร ก็แล้วแต่ แต่ผมจะเตือนคุณศรีหศักดิ์ไว้อย่างหนึ่งนะครับกระตุ้นความทรงจำไว้นิดหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งในอดีตที่นายภูมิธรรมเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเราจะไม่ทะเลาะกันเราจะรักกันต่างฝ่ายต่างถอยนะ นั่นหมายความว่าคนไทยทั้งประเทศ นะครับสรรเสริญนายบุญนายภูมิธรรมทั้งทั้งประเทศ เกือบจะมีม็อบขึ้นมามีแล้วด้วยแต่มีม็อบย่อมย่อม แต่คราวนั้นมันยังไม่มีการถอยกันเพราะทหารไม่ยอมถอย ลองสมมุติว่าทหารยอมถอยออกมาชิบหายเลยกูว่าป่านนี้ยังสู้กันไม่จบเลยกับคนไทยด้วยกันเอง อยากจะกระเตือนอยากจะเตือนศรีหศักดิ์นิดหนึ่งนะครับว่า ในชีวิตรับราชการคุณเนี่ยมีแต่คำสรรเสริญเยินยอ เพราะผลงานของคุณเนี่ยดีมาก แต่พอมาวันนี้คุณกำลังที่จะประกาศเป็นเพื่อนโจร คุณลองนึกสภาพเอาก็แล้วกัน ลองไปดูพวกนักศิษย์ทั้งหลายนักศิษย์นี่ยังส่วนเดียวเสี้ยวเดียวนะแต่ถ้าคุณลองทำลายน้ำใจคนไทยทั้งชาติเนี่ย คุณนึกสภาพเอาว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น คำสรรเสริญเยินยอต่างๆมันจะลงไปที่คุณทั้งหมดเขาจะบอกว่าคุณเป็นคนดีเป็นคนเก่งเป็นคนกล้า และเมื่อไหร่ที่เขมรยกอ้างเรื่องถอนกำลังออกจากจุดเผชิญหน้ากันเนี่ย นะครับแล้วถ้าคุณยอมรับเมื่อไหร่นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึงปราสาทภูมะเขือ นั่นหมายถึงปราสาทไม่ใช่ปราสาทภูมะเขือนั่นหมายถึงจุดสูงข่มภูมะเขือ นั่นหมายถึงปราสาทตาเมือนธม จะต้องถอนออกมาทั้งหมดคุณจะรับผิดชอบกับแผ่นดินไทยยังไง ถ้าเราถูกบังคับให้ถอยออกมาจากจุดของเราในพื้นที่ของเรา ในวันที่ตกลงหยุดยิงและพื้นที่ทั้งสองนั้นเป็นของไทยแล้ววันนั้นที่คุณไปประชุมแล้วถูกแล้วถูกยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดแล้วคุณเสือกไปตกลงว่าคุณจะถอนกำลังออกเนี่ย ต่อให้คุณตายร้อยรอบสีหศักดิ์คุณก็รับผิดชอบได้ไม่หมดหรอกครับ รับรองว่าคุณรับผิดชอบไม่ได้แน่ และผมจะดูน้ำหน้าอย่างนายสีหศักดิ์ไอ้ที่คนทั้งหลายทั้งปวงที่ที่ว่าเป็นคนดีคนดีคนเก่งคนฉลาดเนี่ยแล้วถ้าทำให้แผ่นดินไทยต้องสูญเสียไปอีก ทหารต้องถอยออกจากภูมะเขือทหารต้องถอยออกจากปราสาทตาเมืองธมกลับเข้าไปอยู่จุดที่ตั้งเดิมโดยการเสียดินแดนไปตรงนั้น ผมจะดูว่าคนอย่างสีหศักดิ์จะอยู่บนแผ่นดินนี้ได้หรือไม่ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าสีหศักดิ์จะมีปัญญารับผิดชอบได้ขนาดไหนและผมอยากจะตั้งคำถามถึงนายถึงนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีว่าคุณจะต้องร่วมรับผิดชอบและคุณจะรับผิดชอบยังไงพรรคภูมิใจไทยจะอยู่ในแผ่นดินนี้ต่อไปได้หรือไม่ยังไง คนสุรินทร์คนบุรีรัมย์คนศรีสะเกษจะเลือกพรรคการเมืองนี้อีกหรือไม่ หรือจะยอมอยู่กันอย่างนี้ยอมเป็นทาสเขมรยอมเป็นลูกน้องยอมเป็นลูกไล่ของคนที่เราเคยด่าเขาไว้ตราหน้าเขาไว้ว่ามึงเรียนวันละสองชั่วโมง มึงจะรับผิดชอบกันยังไงทั้งศรีศักดิ์ทั้งอนุทิน ตั้งสมาธิให้ดีเตรียมจะไปตอบคำถามเขาด้วยเพราะผมทราบว่าเขมรจะเล่นประเด็นนี้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนให้อุ่นใจได้ว่าคุณเชื่อผมเถอะครับ ต่อให้นายศรีศักดิ์นะครับจะยอมทำตัวเป็นเด็กข้างไข่ แต่ตอนต้องยอมทำตัวอยู่ใต้ตีนของคนเขมร จะพาประเทศไทยไปอยู่ใต้ตีนเขมรแต่ผมเชื่อว่ากองทัพเขาไม่ยอมทหารจะไม่มีวันถอยออกจากภูมะเขือทหารจะไม่มีวันถอยออกจากปราสาทตาเมืองธม พี่น้องมีความเห็นเป็นยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามาดูสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณครับ